ครับ FC ครับ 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 วันนี้พาลูกพาหลานกินหมูกระทะหน่อยครับ
บอกไปเลยถูกหวยกี่บาทอะ
กินหมูกระทะครับ
กี่บาทอะยาย
เพิ่งทานครับ ครับ ขอบคุณ 116 ครับ คุณ 116 ครับ
ใครให้มา
ได้กินหมูกระทะนิดหน่อยครับ และนิดหน่อยครับ วาซาน
อาวัด ดูมันหยิบไม่ได้เลย ดู
ทำไมถ้าเกิดหยิบได้เลย ไม่ในน้ำไม่กินนะ
มันก็ไม่รู้
เนี่ย
มันไม่เห็นก้อนนั้นดิ ไม่เห็นก้อนนั้นอะ ก้อนนั้นดิ
เนี่ยน้องลิน น้องดน เนี่ยครับ ลูกชายครับ พ่อเบิร์ต ลูกชาย อาบัส น้องดน วาซาน